สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครับ
NK Live Report ค่ะ รายงานสดจากโชว์รูมเบนซ์เคนะคะ วันนี้มาพบกับการ์ตูนเบนซ์เคค่ะ
และเนเบนเคครับ และวันนี้นะครับเป็นวันศุกร์สิ้นเดือนนะครับ เงินเดือนออกนะครับพบกับเราเช่นเคยนะครับ มาแนะนำรถเข้าใหม่ประจำวันกันนะครับ
ใช่ค่ะ และก่อนที่เราสองคนจะไปแนะนำรถเข้าใหม่ประจำวันนะคะ ตูนขอมาแจ้งแคมเปญดีๆก่อนค่ะ นับตั้งแต่วันนี้ไปนะคะ คุณลูกค้าก็สามารถเป็นเจ้าของรถเบนซ์ได้ง่ายขึ้นค่ะ กับโปรโมชั่นที่ดีที่สุดของปีนี้เลยนะคะ ซื้อรถเบนซ์ทุกรุ่นทุกคัน ดาวน์ต่ำสุดเพียง 10%และสามารถผ่อนได้นานสูงสุดถึง 6 ปีเลยนะคะ และที่พิเศษสุดยิ่งกว่านั้นกับโปรโมชั่น 0%ครั้งเดียวในรอบปีที่เบนซ์ NK ห้ามพลาดโอกาสพิเศษดีๆแบบนี้นะคะ ให้รางวัลกับตัวคุณเองฉลองเทศกาลปีใหม่ มอบสิ่งดีให้กับตัวคุณและคนที่คุณรักกันด้วยนะคะ
และรถเข้าใหม่ประจำวันสำหรับวันนี้นะครับ รถที่เราตามหากันมาเยอะนะครับ รถสีขาวเบาะดำนะครับ กับรถคันนี้เลยนะครับ Mercedes-Benz CLA 250 Sport Package นะครับ มาพร้อมกับสีขาว Cloudside White นะครับ ภายในตกแต่งด้วยเบาะ Article Black นะครับดูสวยสดใสมากเลยนะครับ
สำหรับรุ่น CLA 250 คันนี้นะคะ ระบุได้ว่าเป็นรถแบบคูเป้ 4 ประตูค่ะ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วนะคะ ว่าจะมีรูปทรงที่ปราดเปรียวแบบคูเป้ แต่ยังมาพร้อมกันถึง 4 ประตู ที่จะให้ความสะดวกสบายมากกว่ารถคันอื่นๆทั่วๆไปเลยนะคะ เหมาะกับหนุ่มสาวยุคใหม่ค่ะ ที่ชอบดีไซน์เป็นสำคัญเลยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านหน้ากันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าจะสวยงามขนาดไหน
ใช่แล้วครับ มาในส่วนของด้านหน้าตัวรถกันนะครับ ที่เราเห็นได้ชัดของการดีไซน์ของคันนี้นะครับ ก็จะเห็นได้เลยว่าเป็นกระจังหน้า ซึ่งกระจังหน้ารถ Mercedes-Benz รุ่นใหม่ๆนะครับ จะเป็นกระจังหน้าที่เป็นแบบ Diamond Grille แล้วนะครับ ก็จะทำให้สวยสะดุดตาเพิ่มขึ้นนะครับ ที่จะมาพร้อมกับตัวลายเพชรนะครับ ที่จะทำให้ดูสวยขึ้นนะครับ ในส่วนของตัวไฟหน้านะครับ ตัวไฟหน้าตัวนี้เป็นแบบ Bi-Xenon นะครับ ก็คือจะเป็นไฟ เปิดปิดสูงต่ำอัตโนมัตินะครับ มาพร้อมกับเส้น Daytime Running Light นะครับที่ให้ความสว่างและความสวยงามให้กับไฟเพิ่มขึ้นนะครับผม
และคันนี้ยังมาด้วยชุดแต่ง AMG Sport Package รอบคันด้วยนะคะทำให้รถคันนี้ดูสวยดุดันเป็นอย่างมากเลย ถัดมาด้านข้างค่ะ คันนี้เป็นล้อ AMG ขนาด 18 นิ้วลายดาวด้วยนะคะ ตรงนี้บ่งบอกได้ถึงความรสนิยมที่เป็นดีไซน์สปอร์ตอย่างแท้จริงเลย ดีไซน์ด้านข้างค่ะ เป็นลักษณะคูเป้แบบ 4 ประตูนะคะ และกระจกตัวนี้จะเป็นแบบไร้เฟรมด้วย มาคู่กับหลังคาแก้ว panoramic glass roof นะคะ ที่สามารถเปิดปิดได้ด้วยอัตโนมัติทำให้รถคันนี้ดูสมบูรณ์แบบอย่างที่สุดเลยค่ะ
ใช่ครับ มาในส่วนของด้านท้ายของตัวรถของคันนี้นะครับ เอกลักษณ์ของเขาเลยก็เป็นไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายตัวนี้ดูสวยสะดุดตามากเลยนะครับ และมาพร้อมกับสัญลักษณ์และชื่อรุ่นนะครับ AMG และ CLA 250 นะครับ ก็จะทำให้ดูสวยสะดุดตาและได้รู้ว่าคันนี้เป็น CLA 250 อย่างแท้จริงนะครับ และมาดูด้านหลังสัมภาระท้ายนะครับ ก็มีความกว้างขวางมากพอสมควรนะครับ สามารถเก็บของหรือใส่กระเป๋าที่ไปต่างจังหวัดอะไรได้ เพิ่มขึ้นมากขึ้นด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ สามารถใส่ได้ 2-3 ใบเลยนะคะ
และคันนี้นะครับมาด้วย part ชุดแต่ง AMG นะครับ มาพร้อมกับปลายท่อคู่ทำให้รถคันนี้ดูสวยดุดันมากขึ้นด้วยนะครับพี่ตูน
ใช่ค่ะ เห็นรถเล็กๆไซส์มินิแบบนี้นะคะ แต่เครื่องยนต์ไม่เล็กเลยค่ะ เพราะคันนี้เป็นเครื่องยนต์แบบเบนซินเทอร์โบ 4 สูบนะคะ ความจุอยู่ที่ 2,000 ซีซี กับอีก 211 แรงม้าเลย และคันนี้มาด้วยระบบขับเคลื่อนเกียร์แบบ 7G ด้วยนะคะ และบอกเลยค่ะว่าเป็นระบบแบบคลัตช์คู่ด้วยนะคะ อัตราเร่ง0ถึง100 อยู่ที่ 6.5 วินาทีเท่านั้น และคันนี้ได้ข่าวว่า top speed ไม่น้อยเลยทีเดียวใช่ไหมคะเน็ต
ใช่ครับทำความเร็วได้สูงสุดถึง 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ
ถือว่าพิเศษมากๆสำหรับรถสเปคแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างดีกว่าว่าจะสวยงามขนาดไหน
ใช่ครับ
ภายในห้องผู้โดยสารของ CLA 250 AMG Dynamic คันนี้นะคะ บ่งบอกได้ถึงการออกแบบที่มีความสปอร์ตเป็นหลักเลยค่ะ พื้นที่ห้องผู้โดยสารนะคะ จะออกแบบมาค่อนข้างพอดีตัว เหมาะกับคนที่ชื่นชอบสไตล์สปอร์ตอย่างแท้จริงเลยนะคะ และสำหรับด้านหน้าห้องผู้โดยสารนี้นะคะ สังเกตได้ว่าวัสดุที่ใช้จะเน้นเป็นโทนสีดำค่ะ และสังเกตจากเบาะนะคะ ที่เป็นเบาะแบบทรงสปอร์ต ให้อารมณ์ความเป็นสปอร์ตแบบเต็มที่เลย เดี๋ยวเราไปดูกันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าฟังก์ชันภายในคันนี้จะมีอะไรกันบ้าง
ในส่วนของฟังก์ชันภายในของคันนี้นะครับ เรามาเริ่มในส่วนของตัวพวงมาลัยกันเลยนะครับ พวงมาลัยตัวนี้ก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ ที่สามารถปรับเปลี่ยนโดยใช้ปุ่มกดจากตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับพวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัยแบบใหม่แล้วนะครับ ก็มีความกระชับขึ้นนะครับ แล้วก็เป็น 3 ก้านท้ายตัดเอกลักษณ์ของ AMG นะครับ หลาย ๆ ท่านสงสัยนะครับว่าทำไมต้องเป็นท้ายตัด การที่เป็นท้ายตัดของพวงมาลัยตัวนี้นะครับ ก็เพื่อช่วยในเวลาที่วงเลี้ยวนะครับ จะไม่ติดตรงปลายขาตรงนี้นะครับ ก็เพิ่มความสะดวกไปในการขับขี่เพิ่มขึ้นนะครับ หน้าจอของคันนี้นะครับ มาพร้อมกับกล้องมองหลังนะครับ ผมสามารถหมุนตามพวงมาลัยได้นะครับ และสำหรับตัวนี้เป็นซอฟต์แวร์แบบใหม่ด้วยนะครับ ที่เขาเพิ่งลงมาใหม่ จะใช้ในสำหรับตัวรุ่นใหม่ ๆ เท่านั้นนะครับ การดีไซน์ของตัวคอนโซลด้านหน้านะครับ ก็เป็นแบบใหม่แล้วนะครับ จะไม่ได้เหมือน CLA รุ่นเดิมๆนะครับ ก็ดูสวยงามและเรียบหรูมากขึ้นด้วยนะครับผมสำหรับตัวนี้ก็มีโหมดการขับขี่นะครับ Dynamic Select นะครับ สามารถปรับได้ทั้งโหมด Eco Sport และก็ Manual นะครับ Manual ตัวนี้ก็สามารถใช้กับตัว Paddle Shift ตัวนี้ได้นะครับ ก็เพิ่มอรรถรสในการขับขี่เพิ่มขึ้นนะครับ
และตอนนี้นะคะตูนก็อยู่ที่ด้านหลังของ CLA 250 คันนี้แล้วค่ะ ลักษณะเบาะของคันนี้นะคะ จะเป็นเบาะแบบ Artico Black ค่ะ ซึ่งจะมีอยู่ในตัวท็อปสุดของรุ่น CLA เท่านั้น ข้อเด่นก็คือว่าตรงกลางนะคะ จะเป็น Alcantara หรือหนังกลับ ตรงนี้ข้อดีคือไม่อมความร้อนด้วย ตรงปีกเบาะนะคะ จะเป็นตัวหนังแท้แล้วเดินด้วยด้ายสีแดงให้อารมณ์ความเป็นสปอร์ตแบบสุดๆเลย และตอนนี้ตูนอยู่ด้านหลังนะคะ สิ่งที่ตูนชอบมากที่สุดก็คือเป็นหลังคาแก้วค่ะ Panoramic Glass Roof นะคะ ที่สามารถเปิดปิดได้ด้วยระบบอัตโนมัติทำให้ห้องโดยสารด้านในดูโล่งแล้วก็โปร่งโอ่โถงเป็นอย่างมากเลยสำหรับใครที่ขับรถกลางคืนนะคะ สามารถเปิดรับลมชิลๆได้เลยนะคะ และสังเกตจากห้องโดยสารด้านหลังก็มีพื้นที่เหลือพอสมควรเลย ตูนมีความสูงอยู่ถึง 160 เซนติเมตรก็ยังสามารถมีพื้นที่headroom เหลือใช้ได้เช่นกันนะคะส่งสบายต่อการเดินทางได้เลยทีเดียวค่ะกับรถคันนี้ เดี๋ยวเรามาสรุปรถเข้าใหม่ประจำวันในวันนี้กันอีกครั้งนะคะ กับ Mercedes-Benz CLA 250 AMG คันนี้ค่ะ มาด้วยสีภายนอกเป็นสีขาว Cloud Side White นะคะ ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนัง Artico Black ทั้งคันเลยค่ะ
รถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2015 นะครับ ไมล์อยู่เพียงแค่ 37,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ และเบนเคตั้งราคาไว้เพียงแค่ 1,790,000 บาทเท่านั้นเองครับ และคันนี้นะครับเป็นรถเบนซ์ไทยแลนด์ด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากรับชมสเปคเพิ่มเติมนะครับ สามารถพิมพ์โค้ด BC 9873 ที่ช่อง search นะครับที่ www.benznk.com ได้เลยนะครับ
และสำหรับใครที่รับฟังข้อมูลไม่ทันค่ะ สามารถรับชมได้ที่หน้าจอที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้ หรือสามารถแคปไว้เป็นข้อมูล ส่งให้กับใครที่หารถสเปคนี้ก็ได้นะคะ หรือส่งมาสอบถามกับเจ้าที่ฝ่ายของเราก็ได้ค่ะ ที่ไลน์ของเรานะคะเมียดนำหน้า BENZ NK ค่ะ
และลูกค้าท่านไหนนะครับอยากรับชมรถเพิ่มเติมนะครับ สามารถรับชมได้ที่แคตตาล็อกไลน์ของเราได้ที่ www.benznk.com นะครับและใครท่านไหนนะครับรับชมไลฟ์ของเราในวันนี้ไม่ทันนะครับ สามารถรับชมได้ที่ YouTube Channel ของเรานะครับที่ BENZ NK Channel ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
และวันนี้ค่ะ แฟนๆ Instagram ของ BENZ K ห้ามพลาดเลยนะคะ นับจากนี้ไปคุณลูกค้าสามารถรับชมไลฟ์ของเราเต็มๆ เพิ่มเติมได้1ช่องทางที่ Instagram TV ค่ะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ที่ @BenzK Official ค่ะ และนอกเหนือจาก BENZ K ของเรามีรถสวยๆ ให้เลือกมากกว่า 150 คันแล้วนะคะ ทาง BENZ K ของเรายังมีทีมงานรับซื้อ ให้ราคาประเมินสูงสุดด้วย ใครต้องการคิดจะขายรถเบนซ์สวยๆ สักหนึ่งคัน อย่าลืมติดต่อเจ้าที่ฝ่ายรับซื้อได้ที่เบอร์ฮอตไลน์ 089644 4437777 นะคะ
อย่าลืมนะครับ คิดจะซื้อคิดจะขายรถเบนซ์อย่างมั่นใจคิดถึงเบนซ์ NK ทุกครั้งนะครับ และที่เราย้ำในทุกๆไลฟ์ทุกๆคลิปนะครับ การจะเลือกซื้อรถเบนซ์มือสองสักหนึ่งคันนะครับ
ต้องมีศูนย์บริการหลังการขายเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้การ์ตูนกับเน็ตต้องขอลาไปก่อนค่ะ
ต้องมีศูนย์บริการหลังการขายเท่านั้นนะครับ
แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ NK Live Report รวดเร็วกระชับฉับไวส่งตรงถึงคุณ วันนี้การ์ตูนกับเน็ตรายงาน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฝากกดติดตามหรือ Subscribe ด้วยนะคะ
จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวนะครับ